สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับกับคลิปรื้อให้รู้นะครับหรือเพื่อการเรียนรู้หรือเพื่อการศึกษานะครับสำหรับเหยื่อปลอมยอดฮิตในประเทศไทยอย่างกบยางนั่นเองนะครับวันนี้เราอยู่กันกับโครงการสหายฟิชชิ่งมิตรภาพหลังคันสำคัญกว่าตัวปลานะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราก่อนนะครับร้านขายอุปกรณ์ตกปลา X Fishing นะครับอยู่ใน TikTok นั่นเองนะครับใครที่อยากซื้ออุปกรณ์ตกปลาหรือเหยื่อปลอมนะครับสามารถเข้าไปช้อปปิ้งได้นะครับสำหรับ X Fishing นะครับขอบคุณนะ X ด้วยนะครับอ้าววันนี้นะครับเราอยู่กันกับค่ายใหญ่อีกแล้วนะครับกบยางจากค่าย USA เป็นอีกหนึ่งตัวที่น้าหนวดยังไม่ได้รีวิวนั่นเองนะครับวันนี้อยู่กันกับเจ้า Devil สี่จุดสาม นี่สวยงามนะครับถือว่าเป็นกบยางไซส์ใหญ่อีกหนึ่งตัวจากค่าย USA นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูแพ็กเกจกันก่อนนะครับ โดยปกติทั่วไปนะครับของแพ็กเกจของค่าย USA ก็จะเป็นในรูปลักษณะของกราฟิกต่างๆแล้วก็มีโลโก้ของทางแบรนด์นะครับแบบนี้นะครับในเรื่องของ ชื่อรุ่นแล้วก็รายละเอียดสเปคของสินค้าเนี่ยก็ไม่ได้มีระบุบนบนตัวแพ็กเกจนะครับด้านหลังก็จะมีเรื่องของรายละเอียดการติดต่อนะครับสั่งซื้อสินค้าก็สังกัด บี พี โอ นะครับสินค้าร้านค้าต่างๆที่จะซื้อก็นะครับติดต่อร้าน บี พี โอ หรือว่าจะติดต่อผ่าน โอ๊ต USA ก็ได้นะครับอ่ะนะก็แพ็กเกจประมาณนี้เลยนะไม่ได้มีอะไรมากมายก็เน้นในเรื่องของกราฟิกนะครับแล้วก็โทนสีนะครับก็จะเป็นสีดำเขียวนั่นเองนะครับอ่ะ เรามาดูที่ตัว Product กันนะครับเจ้า Devil สี่จุดสาม ก็ถือว่าเป็นกบยางไซส์ใหญ่นะครับแล้วก็มากับเบ็ด สอง โอ นั่นเองนะครับเบ็ด สอง โอ นะครับเป็นกบยาง หนังกลับนะครับที่พื้นฐานออกแบบจากทรงหยดน้ำนะครับแล้วก็มีการแกะลายที่วิจิตรบรรจงค่อนข้างสวยงามมากเลยแต่ว่าในเรื่องของการลงสีเนี่ยก็จะ ไม่เหมือนกับเจ้าช่อนยางเนาะช่อนยางจะลงสีได้ได้หลากหลายกว่าแต่เจ้า Devil สี่จุดสาม เนี่ยก็จะมีการลงสีเฉพาะจุดนะครับก็เป็นสีเหลืองที่ตรงกลางกระหม่อมแล้วก็มีลายไทยตรงขอบริ้วนะครับแล้วก็มีบริเวณลายไทยที่จะเป็นจุดกันสวะนั่นเองนะครับตัวนี้ออกแบบมาเป็นสรีระที่เหมาะสมกับตัวเบ็ดอยู่แล้วนะครับในเรื่องของการประกอบจึงทำให้เนียนตานะครับแล้วก็เป็นจุดกันสวะได้เป็นอย่างดีนะครับด้านใต้ท้องกบนะครับมี แกะโมนว่า USA ด้วยนะครับก็เป็นชื่อทางค่ายนั่นเองนะครับด้านหน้ามีจุดกันปากฉีกเรียบร้อยเดี๋ยวนะหนูจะพาไปสำรวจกันอีกทีหนึ่งนะครับในเรื่องของความสวยงามเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีนะครับแล้วก็มีการแกะสลัก ลงลึกเหมือนกันนะครับเดี๋ยวน้าหนวดขอดูก่อนนะว่ามันเป็นงานแกะมือหรือว่าแกะเครื่องนะครับคือจะพยายามดูจุดผิดเพี้ยนความไม่เท่ากันประมาณนั้นนะครับมันจะสื่อได้ว่ามันเป็นงานมือหรืองานงานเครื่องนะครับตัวนี้เหมือนจะเป็นเดี๋ยวนะ ขอดูก่อน โอ้ผมก็สังเกตยากกับฝีมือมากเลยนะครับเหมือนจะเป็นงานมือนะเออเหมือนจะเป็นงานมือ นะเดี๋ยวนะพยายามสังเกตอยู่โอ้โหเนียนตาทุกจุดเลยว่ะเออมันเนียนตามัน อ่า งานงานแกะเนี่ยลงลึกรายละเอียดสวยเลยแต่ว่าโอเคเรื่องของงานชุบเนี่ยมันเป็นงาน mass product มันก็จะมีฟองอากาศบ้างบางจุดนะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับแต่ว่าไม่ได้มีผลกับการใช้งานนะวัยรุ่นนะในเรื่องของฟองอากาศพวกนี้มันจะเป็นในเรื่องของ ผลของทางสายตา <laughs> เท่านั้นเองนะครับก็เรื่องของความสวยงามเท่านั้นเองนะครับเนื้อยางนะครับเนื้อยางก็เป็นเนื้อยางมาตรฐานตามแบบฉบับของทางค่าย USA นะครับไม่ว่าจะเป็น Devil สามจุดห้า Devil สี่จุดสาม Kaido นะครับหรือว่า Viper นะครับก็จะเป็นเนื้อยางสไตล์เดียวกันนะครับใครที่เคยจับรุ่นอื่นๆนะก็จะเป็นเนื้อยาง หนึบๆนะครับหนึบๆนะครับหนึบไปประมาณออกไปทางกลางนะครับกลางหนึบประมาณนั้นนะครับอ่า ก็ถือว่าเนื้อยางเนี่ยมันสื่อสารได้ว่าน่าจะมีความทนพอสมควรหรือว่าทนมากเลยแหละนะครับเนื้อยางแบบนี้นะครับเป็นเนื้อยางอ่า เนื้อนิยมของทางค่ายนะครับทุกตัวก็จะชุบประมาณแบบนี้เลยเท่าที่น้าหนวดสัมผัสมาหลายๆ product ของทางค่าย USA นะครับก็ถือว่าเป็นงานแกะสลักที่เนาะเต็มตัวเนาะถือว่าเต็มตัวแหละเพราะใต้ท้องมันเอาไว้สลักชื่อเท่านั้นเองถือว่าสลักได้เต็มตัวนะครับถือว่าสวยงามนะครับตัวนี้ไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าหรือหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับเพราะว่าบนตัวผลิตภัณฑ์เอ้ยบนตัวแพ็กเกจไม่ได้ระบุราคามาด้วยนะครับก็ราคาเท่าไหร่ต่างจังหวัดก็ไม่แน่ใจนะลองคอมเมนต์บอกกันนิดนึงว่าซื้อมาราคาเท่าไหร่กันบ้างนะครับทดสอบทางกายภาพนะครับการกันสวะผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนการกันสวะนี่ถือว่าทำได้ดีเยี่ยมเลยนะครับเพราะว่า ลายสลักที่ ทางช่างได้แกะมาเนี่ยเห็นไหมครับมันจะเป็นลายไทยนะครับเหมือนเป็นคิ้วจากหางตามาเนี่ยนะครับเป็นลายไทยที่เป็นจุดซ่อนของเกสรเบ็ดได้เป็นอย่างดีนะครับตัวนี้ออกแบบมาจากสรีระของตาเบ็ดอย่างแน่นอนนะครับด้วยตำแหน่งด้วยองศาการการเขาเรียกองศาของตำแหน่งเบ็ดนะครับเห็นไหมครับเนี่ยการเจาะปากจะไปอยู่ข้างหน้าแบบนี้เลยนะครับแล้วน้าหนวดให้ดูแนวเบ็ดนะครับแนวเบ็ดจะเป็นแบบนี้นี่ ตรงไปอย่างนี้เลยนะครับแนวเบ็ดจะเป็นแบบนี้เบ็ด สองโอ นะครับแต่ถ้าเจาะใต้คางลงมานิดนึงเนี่ยแนวเบ็ดมันก็จะแหงนนะครับแล้วก็มีตำแหน่งใต้คางลงมาแบบนี้แต่แบบเนี้ยนะครับเวลาวัดปลาก็จะตึงเลยนะครับ ส่งแรงไปสู่ตัวเบ็ดได้เต็มที่เลยนะครับนี่นะดูไว้นะศึกษาไว้นะครับวัยรุ่นน้าหนวดพยายามอธิบายให้ละเอียดนิดนึงนะครับอ่ะ เนื้อยางอธิบายไปแล้วนะการกันสวะก็บอกไปแล้วนะครับทำได้ดีมากทำได้ดีมากๆนะครับการแกะสลักความสวยงามก็ถือเท่าว่าทำได้ดีเยี่ยมเหมือนกันนะครับการแกะสลักทั้งตัวแต่ว่าเรื่องของการลงสีมันเป็นงาน mass product ก็ขึ้นอยู่กับทางค่ายนะครับว่าจะ create หรือว่าจินตนาการสีสันออกมาแบบไหนนั่นเองนะครับเนื้อยางอธิบายไปแล้วเนาะเนื้อยางเป็นแบบเฉพาะทางของทางค่ายเหมือนกันนะครับทางค่าย USA ก็เนื้อยางเหมือนเหมือนกันสำหรับเจ้ากบยางนั่นเองนะครับเอ้าเดี๋ยวไปรื้อกันเลยนะครับตัวนี้เดี๋ยวน้าหนวดรีวิวเสร็จก็เตรียมตัวไปร่วมกิจกรรมกันใน Page Facebook อีกทีนะครับอ่ะโอเคนี่ก็เป็นห้องเครื่องนะครับวางไว้ก่อนนะครับ มาดูโอ้โหตัวใหญ่แล้วก็ เหนียว ตัวใหญ่แล้วก็เหนียวตัวนี้ถือว่าทนแน่ๆนะครับคือถ้าเป็นกบยางตัวใหญ่สำหรับเบ็ด สองโอ เนี่ยมีมีติดไว้ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับ เจ้า Devil สี่จุดสาม ตัวนี้นะครับด้านหน้านะครับมีจุดกันปากฉีกชัดเจนก็ถือว่าทำได้ดีนะครับทำได้ดีมากนะครับชัดเจนแล้วก็ง่ายต่อการประกอบของทางทีมช่างด้วยประกอบชุดเบ็ดนะครับถือว่าทำมาได้ ตรงประสงค์การใช้งานเลยนะครับถือว่ามีองค์ประกอบที่สำคัญสำคัญครบถ้วนเลยนะครับสำหรับเจ้า body ของ Devil สี่จุดสาม นะครับสีที่ชุบนะครับก็จะมีเดี๋ยวนะ น้าโนขอดูก่อน มันจะมีน้ำยางสีม่วงนะครับสีดำแล้วก็น้ำยางใสนะครับมีทั้งหมดสามสีที่ใช้ในการเป็นองค์ประกอบเออสีดิมีสีเหลืองด้วยนะครับมีสีเหลืองด้วยรวมถึงน่าจะมีสีแดงด้วยทำคิ้วนะครับเนี่ยสีแดงทำคิ้วก่อนแล้วก็ลากจาก หางตานะครับไปเป็นสีเหลืองนะครับอ่าตรงนี้ก็จะมีสี่สีเนาะสีเหลืองสีม่วงนะครับสีแดงสีแดงทำคิ้วนะครับสีดำแล้วก็น้ำยางใสนั่นเองนี่นะครับเป็นองค์ประกอบทำไมน้าหนวดถึงบอกน้ำยางใสเห็นไหมครับมันจะมีความใสอยู่ของน้ำยางชั้นในเห็นไหมเห็นไหมนี่นะครับมีน้ำยางใสด้วยนะครับ อ่ะนั่นก็เป็นเจ้า body ของ Devil สี่จุดสามน้าหนวดลืมชั่งน้ำหนักเลยนะครับเดี๋ยวน้าหนวดดูน้ำหนักรวมให้ก่อนนะครับข้ามขั้นตอนไปนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะครับวัยรุ่นอ่ะตัวนี้นะครับ เดี๋ยวน้าหนวดชั่งน้ำหนักรวมเลยนะเออนะอันนี้ก็เป็นชุดห้องเครื่องกับ body นะครับตัวนี้ เก้าจุดห้า กรัมนะครับในนี้อาจจะมองไม่เห็นนะครับแต่น้าหนวดสามารถระบุได้ว่ามันเป็น เก้าจุดห้า กรัมนี่นะครับ เก้าจุดห้า กรัม นะครับโอเค ผ่านไปเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของขนาดกันนิดนึงนะครับตัวนี้น่าศึกษามากนะครับตัวนี้เป็นเบ็ด สองโอ นะเนี่ยเป็นเบ็ด สองโอ นะครับเดี๋ยวน้าหนวดจะวัดให้ดูว่าเบ็ด สองโอ ค่ายไหนนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาวัดขนาด body กันก่อนดีกว่านะครับ body เนี่ยความยาวของ Devil เนี่ยนะครับ Devil ตัวนี้ สี่จุดสาม นะครับก็ สี่จุดสาม จริงๆนี่ตามเคลมไว้เลยนะครับ Devil สี่จุดสาม นะครับความกว้างอยู่ที่นะครับ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดสาม เซนติเมตรนะครับอ่า สองจุดสาม เซนติเมตรนะครับความสูงนะครับของ body นะครับ ความสูง body อยู่ที่ สองจุดสาม เซนติเมตรเช่นกัน ฉะนั้นนะครับ ตรงท้ายมันจะออกกลมๆ เห็นไหมนี่นะ ออกแนวกลมๆ นั่นเองนะครับ ก็ลองดูนะเป็นรายละเอียดเรื่องของการออกแบบที่ค่อนข้างสำคัญเลยนะครับวัยรุ่นหรือว่านานาท่านไหนที่อยากมี product เป็นของตัวเองนอกจากความสวยงามแล้วเนี่ยนะครับ เรื่องของขนาดต่างๆเนี่ยน้าหนวดพยายามสื่อสารให้ชัดเจนนะครับ เพื่อที่จะได้นำไปออกแบบได้ถูกต้องนะครับสำหรับนานาท่านไหนที่อยากมี product ของตัวเอง แล้วก็ สำหรับนานาท่านอื่นๆที่อยากจะเลือกซื้อนะครับ ว่ามันมีขนาดเท่าไหร่น้าหนวดพยายามวัดให้แล้วนะครับ นี่คือ body นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องตัวนี้นะครับเป็นเบ็ด สอง โอ นะเดี๋ยวน้าหนวดขอดูก่อนเป็นเบ็ด สอง โอ จากค่ายไหนนะครับน้าหนวดจะมีของ เอส เอ็น เอส อยู่นะครับ เดี๋ยวหยิบ เอส เอ็น เอส มาหนึ่งตัวนะครับ นี่อ่ะ อันนี้ เอส เอ็น เอส นะครับอ่าแสดงว่าตัวนี้น่าจะเป็นเดี๋ยวนะน้าหนวดขอวางเท่าๆกันก่อนสิ เออมันก็ เอส เอ็น เอส นั่นแหละนะครับ นะครับ เอส เอ็น เอส เหมือนกันนะครับ ขนาดตาเบ็ดกว้างนะนี่นะครับ นี่ สอง โอ นะครับเป็น เอส เอ็น เอส นะครับ เดี๋ยวนะมันเหมือนจะเหลื่อมๆนิดนึงนะเหลื่อมๆนิดนึงเหมือนมันเป็น บี เค เค หรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับ เออมันน่าจะเป็น บี เค เค มากกว่าเดี๋ยวน้องหนวดขอวัด เอส เอ็น เอส ก่อนนะ เอส เอ็น เอส เนี่ยจากปลายถึงท้ายเนี่ยมันอยู่ที่สี่เซนนะครับส่วนตัวเนี้ยจากปลายถึงท้ายเนี่ย สามจุดเก้า นะครับน่าจะเป็น บี เค เค นะครับตัวนี้น่าจะเป็นเบ็ด สอง โอ ของ บี เค เค มากกว่านะครับอ่าโอเคนะครับเพราะว่าในสเปคไม่ได้ระบุมาแล้วก็น้าหนวดส่วนใหญ่ก็น้าหนวดมีของ เอส เอ็น เอส ก็จะมาเทียบให้ดูนะครับด้านหน้านะครับเป็นลูกหมุนเบอร์สี่นะครับใช้เป็นลูกหมุนเบอร์ใหญ่นะครับคล้องด้วยเบ็ด สอง โอ จาก บี เค เค นะครับแล้วก็ชุดท้ายก็จะมีลวดสแตนเลสนะครับนี่นะครับแบบนี้นะแล้วก็พันด้วยตะกั่วแผ่นนะครับเนี่ยเป็นตะกั่วแผ่นนะครับ แต่เป็นตะกั่วแผ่นที่ค่อนข้างบางนะครับ พันหลายรอบเนี่ยดูอ่ะดูให้ดูเนื้อนะครับเป็นตะกั่วแผ่นแบบบางนะครับแล้วก็พันค่อนข้างหลายรอบด้วยนะครับเอาไงดีวะ อ่าเดี๋ยวผ่าให้ดูดีกว่าเนาะตะกั่วแผ่นแบบบางแล้วก็พันหลายรอบ เดี๋ยวจะให้ดูว่าข้างในเป็นยังไงนะครับเพราะตัวนี้สามารถผ่าได้เพราะว่าไม่ได้ยืมจะจากทางร้านมานะครับก็ทางนายเอ็กนายเอ็กให้มาเลยนะครับก็เดี๋ยวมาผ่าดูร่วมกันนะครับว่ารายละเอียดด้านในเป็นยังไง อยากเห็นเหมือนกันแหละไม่ใช่หรอกนั่นหนูก็อยากเห็นเพื่อเพื่อการศึกษานั่นแหละนะครับ ว่าข้างในมันเป็นแบบไหน ผ่าไปนี่ก็ ระวังมือตัวเองด้วยนะ <laughs> เอามาดูกันนะครับ โอ้ยเป็นตะกั่วแบบบางนะครับเนี่ยเห็นไหม นี่เลย กูว่าแล้วเดี๋ยวผ่าแล้วมันจะเข้าเนื้อตะกั่วเพราะตะกั่วมันบางอ่ะเดี๋ยวก็พยายามจะหุ้มไว้เหมือนเดิมก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวเราต้องเอาไอ้ตัว ท่อหดหุ้มเข้าไปอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะจัดก่อนจัดระเบียบก่อนโอเคอ่ะนี่นะครับเป็นตะกั่วแบบบางนะครับ เห็นไหมแผ่นบางๆเลยแล้วเขาก็หุ้มเข้าไปเนี่ยแหละกรีดไปนี่ยังเข้าตะกั่วเลยเนี่ยเห็นไหมล่ะ เออนะด้านในมีลวดสแตนเลสนะครับอ่าทำห่วงจากด้านท้ายพันมันด้านหน้าแล้วก็พันล็อกไว้ที่หัวด้านหน้านี่นะครับแล้วก็ชุดท้ายเป็นอ่า ลูกหมุนเบอร์หกนะครับใช้ลูกหมุนเบอร์เล็กนะครับชุดท้ายแล้วก็ split ring เส้นกลมนะครับแล้วก็ต่อด้วยใบหลิวใบหลิวขนาดใหญ่นะใบหลิวหน้าตัวนี้น่าจะเป็น สองจุดสอง เซนติเมตรนะครับ อ่า สองจุดสอง เซนติเมตรนะครับตัวนี้ใบหลิวใหญ่ใช้ใบหลิวเดี่ยวนะครับส่วนใหญ่ของค่าย ยู เอส เอ ก็จะเป็นใบหลิวเดี่ยวทั้งนั้นเลยนะครับอ่านี่ก็เป็นจริงๆแล้วตัวนี้ถือว่าประกอบยากนะ หมายถึงว่าขั้นตอนมันเยอะเนาะก็คือเราต้องพันตะกั่วฟิวส์แล้วก็วางลวดสแตนเลสนะครับแล้วก็ตะกั่วไอไอตัวนะตัวเส้นลวดเนี่ยลวดสแตนเลสนะต้องพันม้วนมาข้างหน้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นองค์ประกอบที่น่าจะพิถีพิถันในการประกอบเหมือนกันนะครับอ่ะนี่ก็เป็นชุดห้องเครื่องนะของเจ้า Devil สี่จุดสาม นี่นะโอเคมีความคิดเห็นยังไงบ้างนะครับสำหรับนานาที่เคยใช้แล้วนะเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับเจ้า Devil สี่จุดสาม มีผลงานยังไงชื่นชอบเป็นยังไงนะครับลองคอมเมนต์บอกน้าหนวดนิดนึงนะครับว่า มีความพิเศษยังไงบ้างในการใช้งานแล้วก็ประทับใจอะไรบ้างนะครับนั่นก็เป็นทั้งหมดนะครับที่น้าหนวดพยายามรื้อให้ดูกันแล้วนะครับสำหรับ Devil สี่จุดสาม จากค่าย ยู เอส เอ นั่นเองนะครับอ่ะวันนี้นะขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเรานะ X Fishing นะครับร้านขายอุปกรณ์ตกปลาใน TikTok นะครับอย่าลืมไปติดตามแล้วก็ลองไปซื้อกันดูนะครับเผื่อมีโปรโมชั่นดีๆนะครับ <laughs> โอเคนะครับวันนี้วาจาใดไม่สุภาพไปบ้างนะครับ ข้อมูลด้านไหนขาดตกบกพร่องไปนะหนวดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะหนวดแล้วก็ทีมงานด้วยแล้วกันทั้งทางช่องทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok ด้วยนะครับวันนี้นะหนวดกับเจ้า Devil สี่จุดสาม นะครับพารื้อให้ดูกันหมดแล้วนะครับทุกซอกทุกมุมนะครับต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้บ๊ายบายปูนปูน